พ่อนอนอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณกิติยานะคะให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยให้กุหลาบมาด้วยขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณกิติยาและพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให้กุหลาบมาขอบคุณค่ะ อุ้ยบรรลุเป้าหรือยังเนี่ย <laughs> บรรลุเป้าแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพ่อจะกินข้าวนะคะ เอ้ย เดี๋ยวให้พ่อขึ้นก่อน ให้พ่อลุกขึ้นก่อน ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะขอบคุณค่ะ พ่อลุกขึ้นกินข้าว พ่อจ๋า พ่อจ๋าลุกขึ้นกินข้าว พ่อ ลุกขึ้นกินข้าว เอาแขน